ราดลงไปอย่างนี้เลย ทุกคนดูโอ้โหจ้าพริกนรก อย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ
อืม นี่
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับเบียร์กับน้องจาค่ะวันนี้เราได้เมนู
สวัสดีค่ะ
ตามกระแสนะคะ วันนี้เราจะเอาข้าวสวยแล้วก็ผักขมอบชีสน้ำพริกนรก ตามกระแส TikTok นี่ ฟืบ ผักขมอบชีสนะคะ
โอ้ my god อุ้ย
อู้ ราดลงไปเลยค่ะ ราดลงไปอย่างนี้เลย ไผ่ละผ้ากินเมนูนี้พี่น้อง
เฮ้ย
อยากรู้หน้าคนพากินจังเลยหมดยัง
มันได้
หมดแล้ว คุกกับข้าวนะคะ ทุกคนดูโอ้โหจ้า
อืม
มันจะเป็นยังไงอะ ได้แล้วล่ะค่ะทุกคน
ชุบชุบชุบ
ใส่ลงไปเลย น้ำพริกนรก แล้วเขาก็บอกให้คนคนคน
อืมตรงนี้เป็นก่อนค่ะ อืม
เห็นปะ
อุ้ย โอ้
เอาได้ยัง ได้แล้วเหรอเนาะทุกคนจ๋าได้แล้วแหละ ได้แล้วแหละเอาลูกแล้วก็ กินกับกิมจินะคะ สาหร่ายนะคะ
โอ้
มา กินกันได้เลยลองกินดู เขาบอกว่าให้ห่อแบบนี้
โอ้
คำใหญ่เกิน ไม่เกินหรอก
พอดีปะ
อย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ
อืม เอ๊ะ <laughs> ปลานิ่งอ่ะ ปลา อืม คำใหญ่ ปลานิ่ง
ป่านนี้ กินดู
อืม อืม
อร่อย <laughs> อร่อยทุกคน ใครหาทำวะนี่
อืม
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ทุกคน
อืม
ไม่เข้ากันได้ไงวะ
อร่อยไหม
ไม่เข้ากันได้จังใดพี่น้อง
ใส่ผ้าเห็ด
<laughs> ไปผ้าเห็ด ห่อแบบนี้
ให้ฝ่ายืนงง อืม มันแบบละมุนมาก ชึบ
มันเข้ากันได้ไงวะ เฮ้ยพี่ทุกคนต้องลอง เมนูนี้บอกเลยต้องลอง
อร่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ท้าชิมไหม
มานี่ลูกยังไม่ได้
อ๋อกินไม่ได้
เผ็ด อยากกินแต่กินไม่ได้
อยากชิมกับ
มืดมากไม่เห็นหน้าหนูเลย
ขอชิมกับกิมจิค่ะ
มานั่งนี่ อยากกิน <laughs> กินยังไม่ได้ลูกไปอย่ามาดูเดี๋ยวมันจะทรมานตัวเองเพราะเพิ่งหาย เพิ่งออกจากโรงพยาบาลกินไม่ได้ ทุกคนมันอร่อยมากไหนลองกินใส่กิมจิดิ
อืม
เนาะ มัน บอกไม่ถูกมันมีความแบบ หอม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 ของผักขมอบชีส
มัน
มัน แล้วก็ นัวนัวเผ็ดเผ็ดของน้ำพริกนรก แล้วพอเอาข้าวมาคลุกเข้ากันเฉย นี่ แล้วก็ใส่กิมจิเขาบอกว่าให้กินใส่กิมจิด้วย อันไหนลองใส่กิมจิ ท็อปอย่างนี้เลย
โอ้
เอาลูกอะ พอใส่กับกิมจิ มันจะเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่ง เพราะว่าไอเนี่ยมันจะมีรสชาติเยอะกว่า กินเข้าไปมันก็จะมีรสชาตินี้ แต่พอเคี้ยวเคี้ยวเข้าไป มันก็จะกลับมารสชาตินี้
อืม อืม
อร่อยทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดู ผักขมอบชีสตัวนี้นะคะ แล้วก็ สาหร่ายนะคะทุกคน แล้วก็อะไรอีก น้ำพริกนรก ยี่ห้อนี้นะคะ น้ำพริกนรกนะ ใครที่อยากลองทำตาม จัดเลยพี่น้อง อร่อย ตอนแรกคิดอยู่ว่ามันจะเข้ากันเหรอวะ เมนูฮิต ที่เขากำลังกินกัน เห็นหลายคนกินเลย แต่ก็มีคนบอกว่าอร่อย แต่เราไม่คิดว่ามันจะเข้ากัน ไม่คิดว่ามันจะอร่อย <laughs> แต่อร่อยเฉย เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจฟีลไหม
เกินคาด
เออ เกินคาด
อืม อืม แซ่บหลาย อืม
กิมจิ เข้ากันดี ผักขมอบชีสนะมันหอมนะลูกเนาะ
หอม
ดูทุกคนยังยืดอยู่เลยชีสอะ ยังแบบ นิบนิบ
อืม มันใหญ่เลย
หนูชอบแบบไหน ใส่กิมจิเหรอ
ใส่กิมจิอร่อย
<laughs> เมนูแบบ เมนูเขาหาทำกัน <laughs> เหมือนแบบว่า เข้าไปในเซเว่นแล้วหิวอะไรไม่รู้จะกินอะไรก็หยิบหยิบแล้วมาคลุกคลุกคลุกหรือเปล่า ก็เลยได้เป็นเมนูนี้ แต่ก็อร่อยดี ชอบความนัวนัว ดูดู ดูดูดู ดูความชีส
อืม
หนึบหนึบ ดู มันจะมีความแบบนึบนึบอ่ะ เออ เวลาเรากินใส่สาหร่ายอ่ะเนาะ
อันนี้จะมีความเปรี้ยวๆกว่า เปรี้ยว อืม
ไปทำดู <laughs> อย่าให้คนหลอกได้นะคะทุกคน
ให้แค่ผู้ชายหลอกพอ
ให้ผู้ชายหลอกก็พอ <laughs> แต่ว่าอย่าให้คนหลอกกินได้นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงเราต้องลองเอง อร่อย
อืม
น้ำพริกนรกอร่อยอ่ะ
แต่คิดว่าตอนแรกอะเอามาใส่มันจะเข้ากันหรอก็เหมือนน้ำพริกนรกมันคนละอย่างกัน
แต่พอกินแล้วเข้าเฉย โอเคค่ะทุกคนหาคลิปนี้นะคะก็ มาลองกินดูนะคะเห็นคนกินเยอะแล้วเขาบอกอร่อยอร่อยเราไม่อยากโดนหลอกไง เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นก็ไปหากินกันนะคะทุกคนค่ะลองดูเนาะสักข้าวถ้วยหนึ่งอะแล้วก็คลุกๆดูนะคะทุกคนอันนี้เบียร์ทำเยอะหน่อยเพราะว่ากิน2คนนะคะก็ใส่อย่างละ2 2 2เนาะถ้ากินคนเดียวก็น่าจะ1 1 1น่าจะอิ่มพอดีนะทุกคน เอาละค่ะใครชอบคลิปนี้ใครชอบอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนวันนี้เบียร์กับน้องจาขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ